ใส่บาตรนะครับ ส่วนลำดับต่อไปเป็นการ
ลมตั้งใจทำงานจนบังเกิดผลดี คมชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม
นะครับอันนี้เป็น ส่วนนี้เป็นการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะผู้ต้องขังนะครับซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของที่นี่นะ อันนี้เป็นนะครับในทุกๆปี เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับเราอยู่ใน
ต้องขัง ซึ่งเป็นนักโทษเด็ดขาดในวันนี้เห็นชอบพักการลงโทษให้แก่นักโทษเด็ดขาด
รชเอกชัยพรหมรักษา รช
ข้อสี่ ข้าพเจ้า จะ
ต้องยึดมั่นในศีลธรรมตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา